ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงจนได้
เชิญออกผู้ชายตกงานไม่มีเงินเขาไม่ฝากชีวิตไว้ด้วยหรอก
ผมเพิ่งมาตั้งร้านแถวนี้ไม่มีลูกค้าเข้าเลยครับ
แต่ตอนนี้เขาก็ทำแบบนี้กันเยอะนะรีวิวแล้วก็ไปรีดเงิน
รีวิวหลอกลวงแน่นอน ไม่เห็นจะมีลูกค้าสักคนเลย
เราจบกันแค่นี้เถอะ
อร่อย ไปชามต่อไปเลยครับ จะมาลองดูนะครับว่าจะแซ่บไม่แซ่บ สุดยอดกินเก่งมึงมากเลยพี่เอารางวัลไปเลยโอ้โหมันของแน่อยู่แล้วครับ สดน้ำก่อน นี่มันพวกกินจุนี่หว่าโอ้โหมันของแน่อยู่แล้วครับ กินต่อไปพี่อย่าหยุดได้เลยน้องจัดไป ทุกคน ผมขอตัวไปกินก่อน หยุดไลฟ์แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเจอกันใหม่นะ
กินเข้าไปได้ยังไงตั้ง10 ชาม
นี่แหละ วิธียูทูบเบอร์
<laughs> แต่ช่องอื่นเขาทำหน้าดูกว่าคุณตั้งเยอะคุณสู้เขาไม่ได้หรอก
ยังไงผมก็ต้องสู้ ไม่อย่างนั้นผมอดตายแน่ ได้ข่าวว่าบริษัทเขาจะเอาพนักงานออก อีกไม่นานก็คงถึงตาผมอะ
ก็ คงไม่ใช่ฉันหรอกเพราะว่าฉันเนี่ยสนิทกับหัวหน้า
ยังไงผมก็ต้องทำคลิป ถึงแม้ว่าจะมีรายได้ไม่เยอะ แต่ก็พอจะมีเงินเข้าบ้าง
ยูทูบเบอร์เนี่ยเป็นล้านๆคนแล้วมั้งใครเขาจะมาดูช่องคุณ
ต้องมีวันของผมสิ ผมจะทำให้คุณเห็นเอง
ทำไมวันนี้กลับบ้านไวจัง เชิญออก
ในที่สุด วันนี้ก็มาถึงจนได้
งานสมัยนี้หายากจะตาย คุณตกงานแล้วจะทำยังไง จะตกงานไปตลอดเลยเหรอ
เดีย ผมจะพยายามนะ อย่างน้อย บริษัทก็ชดเชยเงินให้กับผม ใช้ประหยัดประหยัด มันก็ยังอยู่ได้อีกหลายเดือนนะ
ได้ไม่กี่หมื่น พูดอย่างกับได้เป็นล้าน
ยังดีนะ ที่มีคุณคอยเป็นกำลังใจให้กับผม ผมจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ผมจะสู้ต่อ
สู้ไปคนเดียวเถอะนะ ผู้ชายตกงานไม่มีเงิน ผู้หญิงฉลาดฉลาดเนี่ยเขาไม่ฝากชีวิตไว้ด้วยหรอก เราจบกันแค่นี้เถอะ เราเลิกกัน
พ่อค้า ไก่หอมมากเลยนะครับ
โห นี่สูตรของที่ร้านเลยนะครับ ผมใส่ใบตะไคร้ลงไปด้วย
อ๋อ อืม มีปลาร้าสับด้วยอ่ะ หอมมากเลยพ่อค้า
<laughs> จริงเหรอครับ ผมทำเองเลยนะครับเนี่ย เอาไว้แจกลูกค้าให้เขากินกับไก่ปิ้งอะครับ
อืมแบบนี้ก็แสดงว่าขายดีนะสิครับ
<laughs> บอกตามตรงนะครับ ผมเพิ่งมาตั้งร้านแถวนี้ ไม่มีลูกค้าเข้าเลยครับ บางวันของเหลือ ต้องเอาไปทิ้งทุนหมดตัวเลยครับ
งั้น เดี๋ยวผมรีวิวให้เอาไหมครับผมพอจะมีฐานแฟนคลับอยู่บ้าง
พูดแบบนี้ กะจะขอกินฟรีใช่ไหมครับ
<laughs> ไม่ครับผมจ่ายเงิน เอางี้นะครับเดี๋ยวพ่อค้าช่วยตำปูปลาร้าให้ผมเอาปริมาณปกติไม่ต้องพิเศษอะไรหรอกครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาลูกค้าเขาตามรอยมากินเนี่ยเดี๋ยวเขาหาว่าไม่ตรงปก
ครับผม
งั้นผมเริ่มไลฟ์เลยนะครับ
ลุยครับ
ทุกคนครับ นี่ผมมาเจอร้านนี้โดยบังเอิญครับทุกคนพ่อค้าเนี่ยเป็นหนุ่มหล่อ มือหนักไม่เบาเลยครับทุกคนดูพริกสิครับใส่เป็นกำๆเลยดูก็รู้ว่าแซ่บ ไก่หอมมากเลยพ่อค้านี่หมักด้วยอะไรครับ
สูตรพิเศษของทางร้านเราเลยครับใส่ตะไคร้ลงไปด้วย
สุดยอดงั้นเดี๋ยวผมเอาไก่ย่างด้วยแล้วก็เอาปลาร้าสับด้วยนะครับ
ปลาร้าเนี่ยเราก็แจกฟรีนะครับสำหรับคนที่สั่งไก่ปิ้งแล้วไปจิ้มกินกับข้าวเหนียวครับ
โอ้โห สุดยอดเลยพ่อค้าเป็นไงทุกคนฝีมือ นี่เดี๋ยวจะชิมให้ดูว่าอร่อยขนาดไหน400 คน ทุกคนครับมาเดี๋ยวผมเริ่มกินเลยนะครับ เย่ อร่อยมากเลยครับ แซ่บของแท้
รีวิวหลอกลวงแน่นอน ไม่เห็นจะมีลูกค้าสักคนเลย ไม่อร่อยหรือมั้งน่ะ
อร่อยมากพ่อค้า
ขอบคุณครับ
นี่ปลาร้าสับ ทุกคนดู ต้องตามมานะครับ
243พี่เรเดอร์ครับคิว243ได้แล้วครับ นี่ครับลูกค้าโอนแล้วพี่ คิวที่55ครับ
ฉันเองค่ะคิวที่55ที่สั่งไปก็มีส้มตำแล้วก็ไก่สองข้าวเหนียวสองค่ะ
นี่ครับเสร็จแล้วครับ
เท่าไหร่คะ
100 เดียวครับ
เดี๋ยวนี้คิวยาวจังเลยนะคะ เมื่อก่อนเดินผ่านร้านไม่เห็นมีคนเลยอะทำไมอยู่ๆคนถึงเยอะแบบนี้คะ
มียูทูบเบอร์ใจดีเขามารีวิวให้อะครับ
จ้างมารีวิวเหรอคะ
เปล่าครับเขามารีวิวให้ผมฟรีสงสัยเขาจะสงสารมั้งครับ
มีคนแบบนี้ด้วยเหรอ นี่ ส้มตำข้างถนนนะยาย นี่ ร้านเนี้ยเขาลงรีวิวว่าอร่อยมากเลยค่ะยาย
แต่ตอนนี้เขาก็ทำแบบนี้กันเยอะนะรีวิวแล้วก็ไปรีดเงิน อืม ใช้ได้ใช้ได้ร้านนี้อร่อยมาก
อืม นี่คุณยายคะ เขาเป็นยูทูบเบอร์คนนี้ไง
อืม
เขาไปรีวิวแล้วเขาก็ไม่เอาเงินด้วยนะ ตอนแรกอะพ่อค้าเขาบอกว่าร้านเขาอะไม่มีลูกค้าเลย แต่พอยูทูบเบอร์คนนี้ไปเจอเข้าแล้วเขาช่วยทำคลิปขายให้อะหลังจากนั้นลูกค้าก็เข้าเต็มเลยอะ
เพิ่งตกงานแต่รีวิวไม่เอาเงิน คนดีๆแบบนี้ยังมีอีกเหรอ
คุณยายคะเขาทำคลิปรีวิวแบบเนี้ยหลายร้านเลยนะ แต่ส่วนใหญ่อะจะเป็นพวกร้านเล็กๆข้างถนนนะคะ
อืมหรือว่าเขาอยากจะช่วยคนจน คนแบบนี้น่าสนับสนุนนะลูก ยายว่าเราไปตามรอยเขากันดีไหม
ดีค่ะ
กินก่อนอร่อยมาก เผ็ดไปนิดเนาะ อืม
อืม แซ่บมาก
กลมกล่อมนะ
โอ้ นี่คุณมาตั้งร้านแต่เช้าเลยนะครับ
เอาคุณ โหย <laughs>
โอ้โห
คุณรู้ไหมตั้งแต่ที่คุณมาช่วยผมรีวิววันนั้นน่ะตอนนี้ร้านผมอะขายดิบขายดีหมดเกลี้ยงทุกวันเลย ถ้าไม่ได้คุณอะผมคงคิดสั้นเพราะว่าเป็นหนี้เป็นสินไปแล้วมั้งครับ
โอ้โห ยังไงผมก็ดีใจด้วยนะครับ ผมขอให้คุณรักษามาตรฐานนี้เอาไว้ อีกอย่างคุณต้องรักษาความสะอาดนี้ไว้ด้วย ลูกค้าเขามาอุดหนุนเราได้เขาก็เทเราได้ครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีความซื่อสัตย์กับลูกค้า สุดท้ายคนที่ลำบากก็คือคุณครับ
คุณพูดถูกใจฉันจริงๆเลยนะ เอ๊ะฉันเพิ่งได้ข่าวว่าคุณเพิ่งตกงาน แล้วทำไมไม่รีวิวเอาเงินล่ะ
ไม่เอาหรอกครับ ผมทำแบบนี้ดีกว่า ผมไม่ต้องฝืนกินของไม่อร่อย ร้านไหนที่ไม่โอเค ผมก็ไม่ลงคลิป ไม่มีใครมาว่าอะไรผมได้ด้วยครับ อีกอย่างหนึ่งผมก็ไม่ต้องมาขูดรีดคนค้ารายย่อย ผมก็ต้องพึ่งพาพวกเขาเหมือนกันครับ ผมมียอดวิวยอดไลค์ผมก็มีรายได้ครับ
งั้นวันนี้ฉันขอเลี้ยงคุณมื้อหนึ่งก็แล้วกันนะ
ขอบคุณมากเลยครับ
พ่อค้า เอาทุกอย่างเลยนะอย่างละหนึ่ง
ครับผม เชิญนั่งเลยครับ
ครับ เดี๋ยววันนี้ผมขอเป็นเจ้ามือเลี้ยงเองนะครับ
โอ้ยเลี้ยงอะไรเลี้ยงอะไรยายอ่ะ
นัด นี่คุณย้ายห้องเหรอ ย้ายไม่บอกเลยนะ ตอนนี้ ฉันตกงานแล้วล่ะ
ผู้หญิงคนนี้เป็นใครอ่ะคุณนัท
ฉันเป็นแฟนนัดแล้วป้าเป็นใคร
เดี๋ยวนะ คุณเลิกกับผมไปแล้วนี่ตั้งแต่ผมตกงานอ่ะ
แต่ตอนนี้คุณก็เป็นยูทูบเบอร์ดังมีรายได้ดีแล้วนี่ เรากลับมาคบกันใหม่นะ
คงไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้นัดเป็นแฟนฉัน
ผู้ชายดีๆอย่างคุณนัท มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละที่ไม่รู้ค่า แต่ก็ยังมีคนตาดีนะที่อยากจะคว้าเพชรเม็ดงามนี้ไว้ แต่ฉันดูแล้วคนตาดีคนนั้นน่ะคงไม่ใช่เธอ ป่ะฟางคุณนัท ยายหิวข้าวแล้ว
นัด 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 กลับมาก่อนสินัดคุณรักฉันไม่ใช่หรอนัด
คนดีคนเก่งจะไม่กลัวอุปสรรคของชีวิต คนที่ทนแรงอัดแรงบีบรอบด้านได้ จึงจะมีค่าดุจดั่งเพชรแท้
แต่ตอนนี้เขา เอาใหม่
อืม อะไรนะ เออโอเคโอเค
เมื่อกี้ <laughs> ในใจเกิน โอเค มองก็ไม่ได้
อะไรวะ
นี่แหละวิถียูทูบเบอร์
อ้า